ถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งที่ท่านผู้ชมรู้จักก็คือฟิล์มกรองแสงรถยนต์อันนี้ดีกว่าใช่ไหมครับ
อันนี้เขาเรียกว่า silver coating มันดีกว่ามันยั่งยืนกว่าฮะ
คือฟิล์มจะมีอายุไข
ใช่ครับ
เราคงเคยเห็นนะเวลาอยู่นานๆสัก10 ปีเดี๋ยวมันก็จะ พองจะลอกจะฝ้าจะอะไรแต่อันนี้มัน coat เข้าไปที่กระจก
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์เนี่ย EUI ก็คือต่อตารางเมตรต่อปีเนี่ยของประเทศไทยออฟฟิศคือประมาณ300กิโลวัตต์ต่อปีตึกนี้อยู่ในอเมริกา ตึกนี้อยู่ฝรั่งเศสตึกนี้อยู่สิงคโปร์ล้วนแล้วแต่อาคารพวกนี้ใช้ พลังงานทดแทน แต่โคโรเนี่ยยังไม่ได้ใส่พลังงานทดแทนโซลาร์เซลล์เลยเหลือ68
อ๋อเขามีพลังงานทดแทน
เขามีพลังงานทดแทนแต่ผมยังไม่มี
เช่นเขาอาจจะมีโซลาร์เซลล์มาเสริม
ใช่ครับแต่
ก็คืออเมริกาได้28เลย
ใช่ครับ
ของเรา68ถ้าเราใส่โซลาร์เซลล์เข้าไปเพิ่มก็โอ้โหผมว่า
เยอะกว่าเขา
เผลอๆต่ำกว่า28อีก
S Solar Heat Gain ฮะ
อ๋อ solar heat gain
ตัวนี้ยิ่งต่ำ พลังงานเข้ามาได้ยิ่งน้อย ถ้าเอาตัวนี้ไปคำนวณถึงค่าของพลังงานพี่จะรู้เลยว่ากระจกบานนี้จะประหยัดเงินได้ปีหนึ่งกี่บาทกี่กิโลวัตต์
มีกระจกธรรมดามาวางไหม
มี นี่
ต่างกันแบบมหาศาลเลยแล้วราคามันต่างกันเยอะไหมครับ
ทั่วๆไปเลยนะฮะภาษาชาวบ้านคือเราซื้อกระจกอลูมิเนียมเฟรม ตารางเมตรละประมาณ 4,000 ถึง 6,000 บาทของเราก็อาจจะ 6,000 ถึง 8,000 บาท
โอ้ผมไม่เยอะผมนึกว่ามันจะแพงกว่า2 เท่า3เท่า
ไม่
ไม่ขนาดนั้นนี่คือตัวอย่างของคุณภาพวัสดุที่เป็นการลงทุนครั้งแรกแต่อีก60 ปีเลย
60 ปี
รับอานิสงส์ของมันทั้ง
ที่สำคัญคือไม่ต้องมีผ้าม่านอีกต่อไปพนักงานนั่ง
ท่านผู้ชมครับนี่มองไปข้างหลังนะครับอันนี้ไม่ได้เตรียมนะเห็นที่นั่งนี้ไหมปกติเนี่ยตามออฟฟิศจะมีแบบนี้แหละแล้วก็เกี่ยงกันว่าแกไปนั่งตากแดดสิ
ถูกต้องพี่ลอง
แกไปนั่งตากแดดสิเพราะมันจะร้อนเนี่ยไอเนี่ยตากมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
พี่นั่งได้เลย
แต่มันไม่ร้อน
สบายมาก heat transfer ตัวนี้ไม่เกิน27องศาพนักงานเรานั่งทำงานแบบนี้เลยในตึกทั้งหมดอะฮะ
เออว่ะ
แต่วิตามินดียังได้อยู่นะ